บ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้มาบ้านป่าชาตินะครับ มีเมนูเด็ดครับ แกงอ่อม งูนะครับ งูเห่าครับ แกงอ่อมงูเห่า ก็แกงแบบสูตรคนเมืองครับ คนเหนือ เครื่องปรุงก็พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ขาดไม่ได้คือเครื่องเทศมะแขว่นนะครับ แกงอ่อมเดี๋ยวลุงเด่นจะใส่เอ่อครับ แกงอ่อมก็ต้องเดี๋ยวสับเป็นชิ้นๆสับสับเล็กๆนะครับเหมือนยำนะครับ สับชิ้นๆน้อยๆแล้วก็
เปิ้นบอกว่าบ่ฮื้อถ่าย
เดี๋ยวเอาเครื่องพวกนี้ไป
เดี๋ยวมันจะ
ตำเอาไปตำละเอียดเลยครับ
เปิ้นจะเยียะ
ครับ ก็นำพริก เครื่องแกงเนี่ยนะครับ เครื่องเทศขาดได้บะแควนผิวมะกรูด หอมแดงหอมขาวนะครับ กระเทียมนะครับตำมันจนละเอียดครับ เดี๋ยวต้องใช้เวลาตำนะครับรอแป๊บนึงนะครับ ครับ กะปินะครับใส่กะปิไปด้วย ตำจนละเอียดนะครับ แกง มันจะพูดได้ปกติจะมียำงูนะครับ แต่วันนี้ถ้าเป็นงูสิงนี่จะยำถ้าเป็นงูเห่าเนี่ยผมก็ แกงอ่อมดีกว่าครับน้องสูตรสูตรแกงอ่อมเลยครับ คนเมืองครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับจนละเอียด ครับ เวลาตำน้ำพริกเสร็จแล้วครับ ก็ได้เอางู มาสับนะครับ สับเป็นตีนน้อยๆพอ ถ้าเป็นยำนี่ต้มทั้งต้มทั้งแข็งแต่วันนี้ผมสับเอา แกงอ่อมครับ แกงอ่อมงูเห่าอ่าเดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับ ตำพริกแกงจนละเอียดนะครับ หอมเลยครับ มันมีเครื่องเทศมะแขวนนะ ครับตำจนละเอียดแกงอ่อมครับแกงอ่อมของปลาพวกนี้ต้องเครื่องเทศหนักหน่อย ครับ แล้วก็ งูผมก็สับเรียบร้อยแล้วครับ รอแกงอ่อมเลย ก็ ใบมะกรูดแล้วก็ถ้าสู้ลุงเด่นจะใส่ใบสนนะครับ มันจะหวานดี นี่ดีมันครับ ใส่ดีงูตัวอ่าเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับ ก็ตั้งหม้อเลยนะครับ ตั้งหม้อก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็เอาพริกแกงที่ผมตำนะครับ ลงไปผัด ครับผัดไฟอ่อนๆกันนะครับ ผัดให้มันหอมเนาะ รอให้มันอ่อน ครับ ผัดจนหอมผมก็เอาเนื้องูนะครับ ลงไปคั่วเลยครับ แกงอ่อมนะครับ แกงอ่อมงูเห่า อาหารป่าครับ ครับ ผัดไปเรื่อยๆก่อนครับ ครับ ผัดจนหอมแล้วครับ เรามาดูเนื้องูเลยมันจะมันกำลังจะฟูพอดี มันกำลังจะหอมนะครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศบะแควน นะครับ อือหือครับ ครับ ผัดไปเรื่อยๆเนาะ ผัดผัดจนมันแห้งครับ ผัดเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวถ้าจะเติมน้ำผมจะให้ดูอีกทีนะครับ ครับ ผัดตัวนี้แล้วก็เติมน้ำนะครับเมื่อกี้เติมไปหน่อยนะครับ น้ำล้างครก ใส่หมดเลยครับ ครับ ใส่น้ำล้างครกเข้าไป ก็เร่งไฟเต็มที่ครับ พอมันเดือดก็ต้องผ่อนไฟลงนะครับ ให้มันตุ๋น กระดูกพวกนี้มันจะได้เปื่อยๆครับ อาหารป่าครับ แกงอ่อม ครับเดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยครับ ครับทีนี้ก็เร่งแก๊สเต็มที่นะครับใส่น้ำไปนะครับ ตุนนะครับตุนไว้ เป็นชั่วโมงนะครับตุนจนมันเปื่อยครับ ถ้ามันสุกมาลุงเด่นก็จะใส่ใบโกสนใบมะกรูดนะครับ ลงไปเดี๋ยวเติมเกลือนิดหน่อยครับ ทีนี้ก็รอมันเดือดครับตุนเลยครับ ตุนมาเรื่อยๆนะครับน้ำเริ่มเดือดนะครับสีสันมันก็ครับ
ถ้าแบตกระดับไปเห็นหมอกบ่เคยเด่นบ่เคย
<laughs> เออ อาหารป่าครับ
มีเป็นสิบหน่อยสิบตอนมั้งก็
ครับ ตุนมันเมินหน่อยเนอะตุนจนมันเปื่อยครับ ครับใช้เวลาตุนนิดหน่อยสองชั่วโมงกว่าครับสองชั่วโมงครับ อย่าเร่งไฟแรงครับโอ้หอมมาเลยครับกิน เดี๋ยวถ้าใกล้สุกจะให้ดูอีกทีนะครับ ตุนมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงกว่านะครับเมื่อกี้ผมชิมแล้วมันเปื่อยหมดแล้วครับ ก็เลยเอาใบโกสนครับ ใบสนใบโกสนนะคนไม่รู้ภาคกลางอีสานเรียกอะไร ใบโกสนใบมันจะหวานครับยิ่งต้มนานมันจะหวานนะครับ ก็ เร่งไฟเต็มที่แล้วครับทีนี้ ตุนไปอีกสักพักนะครับเดี๋ยวความหวานแต่ว่าเนื้อมันเปื่อยหมดแล้วครับ แก้มเหล้าขาวพอเมาละ กินหยอกไปหลายโบกอาหารป่านะครับต้อง ก็ต้องมีแอลกอฮอล์นิดหน่อยฆ่าเชื้อครับ นี่ครับตุนหน่อยรอมันเดือดนะครับ แก๊สทำไมไม่แรงเมื่อกี้เปลี่ยนเตาแก๊สมารอบแล้วครับแก๊สข้างนอกหมดไปแล้วครับ นี่ครับ ของกินคนเมืองบ้านเฮาครับ อาหารป่า ครับเดี๋ยวถ้ามันผมต้มจนสุกเดี๋ยวความหวานของใบโกสนนี่ออกมาครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี ใบมะกรูดผักชีไปเรื่อย ผมจะใส่ใบ ใบเอ่อจันจ่อ จันจ่อนี่เอ่อใบอย่างน้อใบ ยี่หร่าครับรสร้อนแรงนะครับเดี๋ยวรอตุ๋นอีกสักแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันสุกก็จะใส่พวกนั้นลงไปครับ ครับผมอ่าสุกได้ที่แล้วครับนี่ครับ แกงอ่อมโอ้ยควันมันแรงไฟมันร้อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับ กำลังร้อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับเดี๋ยวใครชอบผมก็จะใส่ดีของมันนะครับดีงูตรงนี้นะครับใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวตักให้ดูนะครับ ครับ อาหารป่าบ้านเราครับ แกงอ่อม ถ้าเป็นพวกงูเห่านี่เขาจะแกงอ่อมจะอร่อยกว่างูสิงครับงูสิงต้องยำเนาะถ้า ครับ แล้วก็เติม ผักที่ผมเตรียมไว้ครับ ต้นหอมผักชีนิดหน่อย ผักชีไปเรื่อยใบมะกรูดซอยฝอยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวคนไปคนมามันเข้ากันพอดีเดี๋ยวตักน้ำใส่นิดนึง ราดหน้าบนครับ นี่ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ แกงอ่อมงูเห่าครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชิมนะครับ ครับ ช-ชิมดูเลยนะครับ ก็ใส่ใบยี่หร่าเนี่ยนะครับ ของกินคนเมืองเมืองครับ แกงอ่อมงูครับ ชิมดูน้ำซุปมันก่อน อืม แก้มเหล้าขาว นี่ครับ เนื้อมันหวานหวานนะครับ ยิ่งใส่ใบโกสนลงไปเนี่ย ใบเนี่ย ใบสนเนี่ยครับ มันจะอร่อย อืม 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 คนที่ชอบขมก็ ใส่ดีไหมครับ ดีมาเลยนะครับ ใส่ดีไปนิดหน่อย เขาบอกให้ไปดองเหล้านะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้กิน เอามาแล้วครับ อือหือ อืม มาเลยมากิน ไม่ได้กินเหล้าขาวนะ ฝีมือโรงเรียนกินได้ครับ แน่นอน รับประกันได้ อร่อย เนื้อมันหวานหวาน คนไม่ชอบกินก็เอากินได้ยังไงก็น่ากลัวนะ แต่ว่าวิถีชีวิตคนต่างจังหวัดครับ ก็ ก็ถือว่าเป็นอาหารขั้นเทพนะครับ อร่อยอยู่ แต่คนต่างจังหวัดคนไม่เคยดูก็ อ้ำ ทำไมกินแบบนี้ กินมันทำไมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านานาจิตตังนะครับ ชิมครับ อร่อยจริง เนื้อมันนุ่มมากหวานมาเลยครับ ของกินคนเมืองมันต้องกินแบบขมๆหน่อย ถ้าเป็นของปลานะครับ อื้อหือ ครับ แกงอ่อม งูเห่า ถ้าเป็นงูสิงอย่าไปย้ำครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นงูเห่าแนะนำว่าเอามาแกงอ่อมจะล้ำกว่าครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ใบโกสนนะครับ มันหวาน มันหวานไปด้วยกันเลยครับ อร่อยจริง ให้ผลงานตัวเอง ห้าดาว ครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามให้น้องเด่นหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ พามาชิมแกงงูเห่าครับ แกงอ่อมครับ